สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่อง Natnapascha Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณตรงข้ามโรงพยาบาลศรีสวรรค์ค่ะบริเวณริมหนองสมบูรณ์ประตู 5 ค่ะ วันนี้จะมาถ่ายร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะคะ ข้างๆร้านฝรั่งเลยก็คือ ร้านลูกชิ้นต้มนะคะ น้ำจิ้มสุดแซ่บเป็นนี่จ้า ลูกชิ้นหมูต้มไม้ละ 5ป้าหนาประตู 5 นะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ อ๋อด้านข้างมีกล้วยทอดด้วย ขายกล้วยทอดด้วยนะจ๊ะ กล้วยทอดแฟรนไชส์เดี๋ยวซื้อไปให้แม่ดีกว่า จ้า
อันนั้นแฟนชายนี่แฟนฉันนี่แฟนฉันนี่แฟนฉัน
แฟนฉันหนึ่งโต๊ะ เพราะว่าขอดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จ๋า จัดเลย
เนี่ยมีลูกค้า
เอาเลยคุณ
มาตาม YouTube มาไหมคะเนี่ย
มี
เพราะว่าคนดูเยอะเลย
บอกน้องเขาถ่ายให้
นี่ค่ะ
บางคนเขาเข้ามาจากที่อื่นไกลๆ
ป้าวาดขายลูกชิ้นต้มด้วยแล้วก็มีพวกน้ำอัดลมน้ำเปล่าขายด้วยนะจ๊ะเชิญจ้าตามสบายนะ
มีเนื้อหมูเอ็นหมูสาหร่ายหลายอย่างลูก
ลูกชิ้น สาหร่ายเนื้อหมูนะคะพิเศษหมู
ไส้กรอกก็มี
เต้าหู้หมูไส้กรอกจ้า
จ้า
แล้วก็นี่ค่ะพวกบรรดาฮอทดอกต่างๆนะจ๊ะ
เต้าหู้ มีเต้าหู้มีแฮม
นี่ เต้าหู้แฮม นี่เต็มตู้เลยนะจ๊ะ
ยุบไปแล้วเนี่ย
ยุบไปบ้างแล้วยุบไปแล้ว
ยุบไปครึ่งตู้แล้ว
ครึ่งตู้แล้วเหรอคะ
จ้ะ
น่ากินมากเลยมีทั้งไม้ละ5แล้วก็ไม้ละ10นะคะ แต่หนูชอบไม้ละ5ป้าวาดอร่อยอันเนี้ย
จ้า
อันนี้เอา4ไม้จ้า
จ้า
ชีส2 แล้วก็อะไรไส้กรอกเนี้ย1 1
จ้า ลมควัน
1 1เฮ้ย คนจ่ายตังค์หายไปไหนวะเนี่ยเอาแม็ก
5
กินอะไรอีกเปล่า กี่ไม้นะคะ10 20 30
1 2 3 3
เอาอันนี้2ค่ะ
3 5 4
ค่ะ ได้แล้ว
1 2 3 4 15
เอาอีกไม้หนึ่งค่ะชีส
คิดนะอ่ะ 50
ค่ะ ค่ะเอานี่แหละค่ะพอแล้ว
พอไหม กินฝาป่ะ
ไม่กินไม่ชอบอ่ะ
อ่ะไม่กินอ่ะปลาแถม
อ๋อ ป้าวาดไม่เป็นไรค่ะโอ้โหขอบคุณมากค่ะนี่ป้าวาดเขาก็เอาไปต้มแล้วนะจ๊ะ
ตัวเองมีน้ำใจกับเราเราก็มีน้ำใจตอบ
ขอบคุณค่ะ คนชอบดูป้าวาด
แยกนะ
คะ
แยกนะ
ได้แยกน้ำจิ้มได้จ้ะ
นะทานอะไรคะ แยกน้ำจิ้มได้นะข้างบนมีเอ็นหมูสาหร่ายข้างล่างมีปู
แซว จ้า
กี่ไม้คะ5 บาท
ไม้ละ5เองนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาหน้าร้านนะคะ ป้าวาดลุงไปไหนอ่ะ
เนี่ย
ดูแตงกวาเขาค่ะสดๆเลย แตงกวากะหล่ำสวยมาก ขอถ่ายหน่อยนะจ๊ะ ใส่น้ำจิ้มเลย ใส่น้ำจิ้มไปเลยนะคะน้ำจิ้มเขาสุดแซ่บเลยนี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเพิ่มกระเทียมด้วย
เพิ่มกระเทียมหั่นกระเทียมซอย
จ้ะ เชิญจ้า เดี๋ยวลุงจะหยิบอันนี้ให้หนูแล้วนะจ๊ะ
ลวกน้ำมันนี่นั่น
ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หอมจังเลยเหมือนใส่ใบเตยเลย
ใส่ใบเตย
หอมหอมค่ะ ร้อนร้อน โอ้น่ากินน่ะ หอมนะคะนี่ป้าวาดแถมให้2ไม้นะจ๊ะ ค่ะวันนี้โมเป็นแยกน้ำจิ้มนะคะ
<laughs>
<laughs> ป้าวาดขายกี่โมงถึงกี่โมงนะจ๊ะ
9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นมาได้เลยนะคะ
แต่บางวันก็หมดก่อน
บางวันถ้าหมดก่อนคือก่อน5 โมงเย็นเนาะ
จับ จ้า
จนกว่าของจะหมดละกัน
จ้า
โอ้โหป้าวาดให้น้ำจิ้มไม่ยั้งเลยอีกแล้วเต็มถุงเลยค่ะ
เอาให้อิ่ม เอาให้อิ่ม
<laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากกินลูกชิ้นต้มน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะก็ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยนะคะร้านป้าหนานะคะเอาป้าหนาหรือป้าวาดอ่ะ
ได้ทั้งนั้น
อ๋อได้ทั้งนั้นเลยป้าหนาก็ได้ป้าวาดก็ได้
ป้าวาดก็ได้ป้านาก็ได้
จ้าโอ้โหให้ผักเยอะเลยพอแล้ว
เราไม่ได้หยิบเราขยุ่ม
<laughs> ขยุ่มเลย ผักขยุ่มแล้วก็เดี๋ยวเอาโคกถังค่ะ
จ้ะ
โคกถังอันนึงค่ะ
พอไหมเนี่ยน้ำจิ้มถุงเดียว
พอจ้าพอจ้า นี่เดี๋ยวลุงเขาจะทำโค้กถังให้นะจ๊ะ มีน้ำเปล่าขายด้วยไหมจ๊ะ
มีลูก
มีน้ำเปล่าน้ำอัดลมโค้กถังนะคะมีทุกน้ำเลยถ้าเผ็ดเผ็ดหรือว่าใครเหนื่อยมาก็มาร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะน้ำปงน้ำเปล่า ด้านข้างก็เป็นร้านพี่นันนะคะ ข้างๆกันเลยคือเป็นร้านเด็ดทั้งสองร้านเลยนะคะโอ้โหน้ำแข็งเต็มเลยค่ะลุง นี่ จ้า จ้า เชิญค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะป้าวาด50 70นี่ค่ะเลือกโอเคค่ะ อันนี้30 บาทเอง
จ้ะ
30 บาทเองนะจ๊ะเขาก็ใส่ในหม้อต้ม
ราด
จะราดไปเลยก็ได้หรือว่าจะแยกก็ได้นะคะ
แยกได้ค่ะ
ผักขยุ่ม
แยกน้ำจิ้มก็ได้
แยกน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ต้มไม่นานแป๊บเดียวก็สุกแล้ว เพราะว่าน้ำร้อนอยู่แล้วนะจ๊ะ
น้ำมันเดือด
น้ำมันเดือดอยู่แล้ว เสร็จแล้ว <laughs> มาไม่ทัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าวาด <laughs>